จากเดิมที่มีอาชีพทำธุรกิจในการก่อสร้างเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใช้เวลาว่างลองศึกษาการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นอาชีพเสริมมานานสักประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับลองเลี้ยงปลาอยู่หลายชนิดคละคละกันไปครับปลานิลปลาแรดปลาทับทิมปลาสวายแล้วก็ปลากดที่บริเวณแม่น้ำตรังบ้านปากคลองตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังของนายจรวยสมทิพย์อายุ สี่สิบสี่ ปีครับตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสอง กระชังถ้านับเป็นตัวก็สักประมาณ สองหมื่น กว่าตัวครับจะได้มีปลาที่หลากหลายเอาไว้หมุนเวียนสลับกันขายไปได้ทุกวันนะครับแต่ปลาที่ตอนนี้ถือว่าขายดีสุดๆนะครับเพราะว่าคนในพื้นที่ยังเลี้ยงน้อยก็คือปลากดเหลืองครับมีอยู่ แปด กระชังแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงตอนนี้สำรวจดูแล้วเห็นว่าน่าจะมีคนที่เลี้ยงปลากดเหลืองไม่เกิน สาม รายในพื้นที่ครับความต้องการก็เลยสูงก็เลยไปซื้อพันธุ์ปลากดเหลืองมาเริ่มเริ่มเลี้ยงนะครับในราคาตัวละ สี่ บาทก่อน ส่วนถ้าเทียบกับปลาอื่นๆเวลาเลี้ยงนะครับถ้าเป็นปลาอื่นๆเนี่ยจะใช้เวลาในการเลี้ยงสักประมาณ สี่ เดือนก็สามารถจับขายได้แต่ว่าปลากดเหลืองนะครับคุณผู้ชมมันนานกว่านั้นมากต้องเลี้ยงนานถึง หนึ่ง ปีครึ่งนะครับจึงจะได้ขนาดตามที่ตลาดต้องการแต่เวลาขายก็ราคาดีครับกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาทตอนนี้ปลากดเหลืองในกระชังทั้งหมด แปด กระชังสามารถจับขายได้ทั้งหมดนะครับเฉลี่ยกระชังหนึ่งมีสักประมาณ หกร้อย กว่ากิโลกรัมรวมทั้งหมดก็มีปลากดเหลืองกว่า สาม ตันทีเดียวครับ
ปกติทั่วไปก็เลี้ยงบ่อดินครับแต่ของผมผมไม่มีบ่อดินผมก็เลยลงกระชัง เอามาทดสอบดูว่า มันต่างกันยังไงแต่ผลสรุปบ่อดินกับกระชังกระชังจะรสชาติปลาดีกว่า บ่อดินมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นที่เอือกกลิ่นโคลนกลิ่นอาหารอะไรเงี้ย แต่ที่กระชังมันไม่มีครับ
ส่วนเวลาจับขายนะคุณผู้ชมถ้าเป็นปลากดเหลืองเนี่ยต้องให้ได้ขนาดสักประมาณครึ่งกิโลกรัมขึ้นไปถ้าตัวยังไม่ถึงครึ่งกิโลกรัมจะไม่จับขึ้นมาขายครับและลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาซื้อเป็นคนในพื้นที่เองทั้งหมดนะครับขายดีทีเดียวจากเดิมจริงๆปลากดเหลืองขายกิโลกรัมละ สองร้อย บาทแต่ขอขยับขึ้นมาอีก ยี่สิบ บาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนราคาอาหารต่างๆมันขยับขึ้นแพงเหลือเกินก็เลยต้องขอปรับราคาขึ้นไปส่วนรายได้ต่อวันนะครับตอนนี้ตกประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทและถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างตรุษจีนที่ใกล้เข้ามาจะยิ่งขายดีมากกว่านี้ด้วยครับ